อ้นนะครับ ร้าน ที เอ เอ็น เคมีเกษตรนะครับ ตัวแทนจำหน่ายของบริษัท True Management นะครับ จะจำหน่ายเกี่ยวกับสารกำจัดวัชพืชสารกำจัดแมลงและฮอร์โมนนั่นเองนะครับผม วันนี้อ้นจะมาแนะนำนะครับ คู่หูปราบเซียนนะครับ คู่หูนี้นะครับ ปราบอะไร ปราบหญ้าข้าวนกนั่นเองนะครับ หญ้าข้าวนกตอนนี้เป็นที่ระบาดอย่างมากในของชาวนาของเรานะ ของเกษตรกรของเราในประเทศไทยนั่นเองนะครับผมตัวนี้คู่หูปราบเซียนตัวนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง หนึ่งนะครับ ตัว วาย ซี แอล ตัวนี้กล่องสีเขียวตัวนี้นะครับ ชื่อสามัญก็คือไซฮาโลฟอบนะครับ ขวดนี้กล่องนี้นะครับ หนึ่งลิตรนะครับ ตัวที่สองก็คือตัว Terminate ชื่อสามัญก็คือ Queen Colac ตัวนี้ Queen Colac Queen Colac สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผสมกับไพลาโซซัลฟูรอนอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้คู่หูปราบเซียนตัวนี้นะครับ คือบรรจุหนึ่งกล่องหนึ่งบรรจุหนึ่ง หนึ่งลิตรนะครับผม อ่าแล้วก็ Terminate นะครับ ชุดหนึ่งเราจะใช้สองกล่องนะครับ คู่หูปราบเซียนชุดหนึ่งเราจะใช้สองกล่องด้วยกัน กล่องหนึ่งก็หนึ่งร้อยกรัม เราใช้สองกล่องด้วยกันนะครับผม ผสมน้ำหนึ่งร้อยลิตรนะครับผม หรือถ้าลูกค้าจะเอาใส่เป้ก็ได้ประมาณสามเป้กว่าๆนะครับผม ก็ชุดหนึ่งก็สามารถฉีดได้ห้าไร่นะครับ รับรองนะครับ ไม่เหลือ ที่ไม่เหลือคือหญ้าข้าวนกนะครับ ไม่ใช่ข้าวนะครับ พูด <laughs> มาชุดนี้ไม่เป็นอันตรายต่อข้าวนะครับผม ข้าวไม่แดงข้าวไม่อ่านนะครับ ข้าวยังเขียวสวยนะครับ ส่วนหญ้าก็จะอยู่ชะงักในการเจริญเติบโตนะครับ แล้วก็รากเขาก็จะเน่าแล้วก็ตายในที่สุดนะครับผม ถ้าท่านเกษตรกรท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรถามผมได้นะครับผม เบอร์โทรผมจะขึ้นให้ไว้นะครับผม มาสอบถามก่อนได้นะครับผม ชุดหนึ่งก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ชุดนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ นี้ก็มาแนะนำตัวกำจัดวัชพืชตัวหญ้าข้าวนกนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจที่จะซื้อไปทดลองนะครับ หรือโทรมาสอบถาม ก็มาโทรโทรมาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมให้ไว้นี้นะครับผม ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ